สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับมุกอีกแล้วนะคะ กับช่องของ Mook Berry Channel ค่ะ ใครมีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดดำใบหน้าที่หมองคล้ำบ้างค่ะ หรือว่ามีปัญหาใบหน้าที่มันเป็นสิว มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ วันนี้มุกมีตัวช่วยค่ะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ครีมคีรันเมลาสม่านะคะ ครีมตัวนี้ค่ะผลิตขึ้นมาเพื่อคนที่มีปัญหาฝ้าโดยเฉพาะนะคะ และโดยเฉพาะฝ้าที่ฝังลึกฝ้าที่เป็นมานานหลายปี ฝ้าหนาๆใช้ครีมตัวไหนแล้วยังไม่ตอบโจทย์ยังไม่เห็นผลเลย ลองเปิดใจได้เลยนะคะ เนื้อครีมของเขาจะเป็นเนื้อครีมที่ข้นมากๆค่ะทุกคน สารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศถึง สิบเอ็ด ชนิดนะคะ มีสารสกัดจากอัลฟาอะบูตินนำเข้าจากประเทศแคนาดาค่ะ แล้วก็รากหม่อนนะคะนำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะ ซึ่งแต่ละตัวนะคะ ล้วนแล้วแต่ช่วยในเรื่องของการลดปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดดำลดเม็ดสีเมลานินที่เป็นสาเหตุของการเกิดฝ้ากระจุดดำใบหน้าที่หมองคล้ำนะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์พาราเบนหรือว่าน้ำหอมนะคะ ทุกคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ คนท้องคนให้นมบุตรใช้ได้นะคะ ลองเปิดใจได้เลยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษส่วนลดแบบสุดๆเลยนะคะ ในช่วงนี้ หนึ่ง กระปุกเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สอง กระปุก ห้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็โปรสามกระปุกสุดคุ้มเลยนะคะ เพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็ส่งให้ฟรีด้วยค่ะทุกคน ใครที่เคยใช้ครีมตัวไหนแล้วยังไม่ตอบโจทย์นะคะ ลองเปิดใจได้เลยค่ะ ลูกค้าหลายๆคนตอนนี้ที่สั่งไปใช้ค่ะ ใช้เพียงหนึ่งอาทิตย์เท่านั้น ฝ้ากระจางลงใบหน้ากระจ่างใสขึ้นมากนะคะ แล้วก็ภายใน สิบสี่ วันค่ะ ผิวจะค่อยๆกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ฝ้ากระจุดดำก็จะค่อยๆจางลงนะคะ ทุกคนลองเปิดใจได้เลยค่ะ ไม่มีส่วนผสมของสารที่เป็นอันตรายนะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ